ยาฮูสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Iruna เนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะคือเราจะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ เหรียญอีกแล้วนะคะ <laughs> อีกแล้วเพราะว่า มันยังไม่จบ <laughs> สักครู่นะคะปล้นเหรียญสูงชาวบ้านเขาก่อน <laughs> ใช้หมดแล้ว มาเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่ทุกคนไม่มีเหรียญเราก็เลยต้องสู้ชีวิตกันนะ <laughs> โอเคนะคะก็ เทสมาด้วย <laughs> เอามา <laughs> จริงๆเราก็ลงเมื่อกี้ก็ได้แล้วแหละ ต่อนะคะ เรามาคุยกันดีกว่านะคะว่า <laughs> ต้องพกของเยอะขนาดไหนคะเนี่ย ก็คือสิ่งแรกนะคะ เริ่มจากเว้นแล้วก็คือ ถ้าอยากได้ของทั้งหลายแหล่ในเว้นนะคะ เราต้องมาหาเวเนีย แล้วก็ เข้าร่วมหรือใครอยากฟังคำอธิบายก็ฟังนะคะ แล้วก็เลือกทีม มันจะมีทีม A ทีม B ทีม G ก็จะมีถ้าทีม A มันก็จะมีต่ำกลาง แล้วก็ ไปเลือกทีมอื่นนะคะ <laughs> ทีม B ก็จะมีต่ำและกลาง ก็จะเป็นเหรียญต่ำกับเหรียญกลางนะคะ ส่วน ทีม เดี๋ยวใหม่ เอาใหม่ ส่วนทีม G ทีม G ก็จะมีกลางแล้วก็สูง ก็จะมีเหรียญกลางกับเหรียญสูง ซึ่งของทั้งหลายที่สุ่มส่วนมากก็จะเป็นเหรียญสูงนะคะ แต่ของเหรียญต่ำมันก็มี ไม่ใช่ว่าไม่มี มันก็มี แล้วก็ชุดกาชาที่เราใส่ตอนนี้ก็ของได้จากเหรียญต่ำนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็มาลงเหรียญต่ำนั่นแหละ เดี๋ยวมาดูเหรียญกันว่ามีอะไรบ้าง เหรียญก็จะมี ต่ำฉันอยู่ไหน เอาเหรียญต่ำไม่มี แป๊บ <laughs> ไม่ต้องมีก็ได้ <laughs> เอาเป็นว่ามีละกัน ก็จะมีเหรียญกลาง แล้วก็อันนี้เหรียญแรก อันนี้เหรียญสูง แล้วก็จะมีอีกเหรียญหนึ่งก็คือเหรียญต่ำ ไม่ได้ว่ะขัดใจ ถ้าใครอยากได้เหรียญต่ำนะคะ ก็ลงประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นต่ำ ก็คือต่ำเลยต่ำเตี้ยเรื่อยดิ้นเลยนะคะ ลงแบบนี้เลย ลงแบบดื้อๆอย่างนี้เลย จบ ก็จะได้เหรียญต่ำมา นั่นก็คือเหรียญที่ระลึก สิ่งที่ระลึกต่ำ ก็จะได้เหรียญนี้มานะคะ จับใช้จับสลาก เขาก็บอกอยู่แล้วแหละว่าต้องทำยังไงกับเหรียญนะ ตามนี้ อ้าว หาย <laughs> นางเข้าไปตามฉันในนั่นแน่เลย <laughs> ออกมา สำหรับเหรียญสูง เหรียญสูงนะคะ มาหาโคลอน แลกรางวัล ก็จะมีให้แลกเหรียญที่ระลึก อันนี้เหรียญที่ระลึกกับเหรียญไอ้ที่ระลึกต่ำคนละอันกันนะ แยกนะ ถ้าแลกมาเหรียญที่ระลึกเนี่ย มันจะเป็นเหรียญแรก ถ้าเหรียญต่ำมันก็จะมีแค่เหรียญที่ระลึกประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ทั้งหลายแหล่นี่ก็เราพูดไปแล้วนะคะ เป็นอาวุธกับ ของเสริมแล้วก็พวกแหวนหรือเปล่า ประมาณนี้ ส่วนเหรียญต่ำกับเหรียญแรก ก็จะมา เหมือนฉันพูดวนไปวนมาเนาะ แต่ก็ต้องฟัง ถ้าไม่ฟังพวกเธอก็จะไม่รู้ เพราะฉันก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้ว <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกาดนะ แต่อยากให้รู้จริงๆ ตัวคิจิมูนะคะ ก็คือ ไม่ใช่ คิชิมู นั่นแหละ ก็จะตัวนี้ ตัวนี้ก็จะใช้แลกทั้งเหรียญแลกมา แล้วก็เหรียญต่ำ แล้วก็เหรียญกลาง ก็จะแลกได้หมดเลย แต่ของที่ได้ก็จะแตกต่างกันไป มันจะมีคือเยอะมากอ่ะ เดี๋ยวท้ายไอ้ช่วงหลังจากที่พูดเรื่องนี้ก็จะไปให้ไล่ให้ดูว่ามันแลกอะไรได้บ้างนะคะ เราแลกไปเรื่อยๆ มันก็จะได้พวกรีเมจิก พวกขยะ พวกเยอะแยะ ส่วน กาชา ก็จะมี เนี่ย ฟอร์มอส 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 ปะ ฟอร์มอส ฟอร์มอน ฟอร์มอส นั่นแหละ ก็จะมีอันนี้ ก็ใช้เหรียญต่ำ ต่ำสุดเลย ต่ำเตี้ยเรียดินเลย ใช้แลกแบบลงแล้วมาแลกได้เลย ก็คือแลกแต่สุ่มนะ <laughs> แลกแต่สุ่มนะคะ ก็สุ่มไปเรื่อยๆ ไม่เกิน2กองหรอก เดี๋ยวก็ออก สำหรับคนดวงไม่ดีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ลูมินัส ชุดคุมท้อง ชุดนี้ก็จะใช้เหรียญแรก ใช้เหรียญสูงไปแลกเหรียญแรกอีกที แล้วค่อยมาสุ่ม ก็จะได้ชุดนี้นะคะ ตามนี้ นี่คือชุดของอีเวนต์นี้ทั้งสองชุดนี้นะคะ ตามนี้ ไม่ <laughs> เดี๋ยวไม่มีที่เก็บ เดี๋ยวไม่มีที่เก็บของ ของเยอะ <laughs> ของเยอะ อ่ะ ตามนี้ หมดแล้วปะ นี่เรายังไม่ ได้ของหมด ทั้งหมดทั้งอีเวนต์นะ เพราะว่าขี้เกียจแหละ แล้วก็จะมีพวกมินิเกมด้วย มีคนโป้ เนซุโกะโป้ ขอบคุณเนซุโกะนะคะสำหรับยาทั้งหลายแหล่นะคะ แล้วก็ ดูนางส่งยามาให้ แล้วฉันก็เป็นคลังของอีตาเนปจูนเรียบร้อยนะคะ ยายเนปจูนสิ ยายเนป ยายซน ไม่ได้ดึงออกจากคลังชุดนี้ โป๊ <laughs> ตามนี้นะคะ เดี๋ยวมา ออกไปข้างนอกก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูว่า ไอ้พวกเหรียญอะมันได้อะไรบ้างนะคะ ขอตามนั้นนะคะ ตามที่เราพูด เดี๋ยวที่บอกว่าจะไปให้ดูนั่น เดี๋ยวเราแปะไว้ใน แปะข้อมูลไว้ใต้คลิปแล้วกันนะคะ เพราะว่า ตัวหนังสือมันเล็ก <laughs> แล้วเราก็อ่านไม่ค่อยถนัดด้วยนะคะ เพราะงั้นเราจะแปะ list ข้อมูลไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะ พวกเธอก็ไปไล่เอาเองแล้วกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตามนั้นละค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากคุณริวด้วยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ที่ให้มาเปิดเผยนะ ความยากลำบากของเธอทุกคนจะไม่ลืมนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ตามนี้สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะ สงสัยอะไรก็ถามใต้เมนได้ ถ้าเรารู้เราก็จะมาตอบ ไปละ บ๊ายบาย